สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับวันนี้ผมมีงานนะครับแก้ในส่วนของอาการน้ำเข้าจอนะครับเป็นเครื่อง MacBook Air M1 โมเดลเป็น A2337 นะครับ ก็เครื่องนี้ลูกค้าทำน้ำหกใส่มานะครับแล้วก็น้ำเนี่ยได้เข้าไปที่ตัวหน้าจอนะครับก็คือตัวหน้าจอจะมีตัวกระจกจอ LCD นะครับตัวโครงจอนะครับแล้วก็จะเป็นชั้นแผ่นฟิล์มด้านในนะครับ ก็จะเป็นชั้นแผ่นฟิล์มด้านในนะครับผมก็ อันนี้นะครับเราแก้ไขได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนจอเป็นยกหัวนะครับ เราแก้เปลี่ยนเฉพาะตัวชั้นแผ่นฟิล์มได้นะครับเป็น ฟิล์มแบบนี้นะครับนี่คือแผ่นที่มันโดนน้ำนะครับ ลูกค้าจะโดนหนักค่อนข้างไปทางด้านขวานะครับฝั่งนี้ เวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยเวลาแสงสะท้อนขึ้นมามันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับก็คือมันโดนน้ำนะครับ โอเคก็ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็กลับมาแสดงผลนะครับไม่มีคราบแต่ว่าจะมี defect จอบ้างนะครับที่ว่าโดนน้ำแสดงว่าจะโดนเยอะนะครับผม โอเคตัวนี้เรียบร้อยจบงานนะครับลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องนะครับน้ำเข้าจอ MacBook นะครับสามารถส่งให้พวกเราแก้ไขให้ได้นะครับผม